ไม่สิ้นไทยแลนด์ หมอลำดังไกลเสียงแคนสะท้านโลก ถ้าพูดถึงประเทศไทย นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอาหารอร่อยและผู้คนที่เป็นมิตรแล้ว สิ่งหนึ่งที่สร้างสีสันให้กับประเทศนี้คือ เสียงดนตรี โดยเฉพาะแนวเพลงพื้นบ้านอย่าง หมอลำ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ไม่น่าเชื่อว่าหมอลำไม่ได้แค่ดังในไทยแต่ยังไปไกลถึงต่างประเทศ นักท่องเที่ยวที่มาเยือนไทยหลายคนได้สัมผัสกับเสน่ห์ของเสียงแคนและจังหวะสนุกสนานของหมอลำ ต่างพากันเต้นกันแบบหยุดไม่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งหรืองานเทศกาลใดๆในไทย ถ้ามีหมอลำเมื่อไหร่รับรองว่างานนั้นจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ไม่เพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นทุกวันนี้ที่ต่างประเทศเองก็เริ่มมีการเปิดเพลงหมอลำในงานเทศกาลของชุมชนไทยในต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์งานลอยกระทงหรือแม้แต่เทศกาลวัฒนธรรม คนต่างชาติที่ได้ฟังหมอลำเป็นครั้งแรกต่างพากันตื่นเต้นและเริ่มหลงใหลในเสน่ห์ของดนตรีสายนี้ เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนจึงควรร่วมกันรักษาวัฒนธรรมดีๆแบบนี้ไว้ ให้เพลงหมอลำยังคงดังไกลและอยู่คู่คนไทยไปอีกนานแสนนาน คอมเมนต์จากต่างชาติ โอ้โห ฉันไปเที่ยวประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วและได้ฟังหมอลำครั้งแรกมันสุดยอดมาก จังหวะมันทำให้ฉันต้องลุกขึ้นมาเต้นเลย ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยรู้จักหมอลำมาก่อนแต่เมื่อฟังแล้ว ผมรู้สึกถึงพลังและความสนุกสนานของมัน นี่คือดนตรีที่ทำให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา หมอลำทำให้ฉันหลงรักประเทศไทยยิ่งขึ้น มันเป็นดนตรีที่ไม่ซ้ำใครและมีเสน่ห์มากฉันอยากกลับไปฟังอีกเร็วๆนี้ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยได้ยินเพลงหมอลำที่งานเทศกาลไทยใน LA ทุกคนสนุกสนานและมีความสุขมากฉันเต้นไปด้วยแม้ว่าจะไม่เข้าใจเนื้อร้องก็ตาม ความคิดเห็นถัดมา หมอลำเป็นดนตรีที่ทำให้ฉันยิ้มได้ทุกครั้งที่ฟัง ฉันชอบเสียงแคนมากมันทำให้รู้สึกเหมือนได้เดินทางไปภาคอีสานของไทยเลย ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบวัฒนธรรมไทยและตอนนี้ฉันชอบหมอลำมากที่สุด มันเต็มไปด้วยพลังงานบวกและทำให้ฉันอยากไปเยือนไทยสักครั้ง ความคิดเห็นถัดมา ครั้งแรกที่ฉันฟังหมอลำฉันรู้สึกเหมือนได้ค้นพบสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้น ฉันเริ่มค้นหาเพลงหมอลำฟังใน Spotify แล้วล่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยไปอีสานแล้วได้ดูการแสดงหมอสัตว์มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม Thailand Number One จริงๆ ความคิดเห็นถัดมา หมอลำเป็นดนตรีที่มีเอกลักษณ์สุดๆ เสียงแคนและจังหวะมันทำให้ฉันอยากเต้นไปตลอดคืน ความคิดเห็นถัดมา ฉันไม่เข้าใจภาษาไทยเลยแต่ฉันรักเพลงหมอลำ ดนตรีมันทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขเสมอขอบคุณประเทศไทยสำหรับดนตรีที่น่าทึ่งแบบนี้ ความคิดเห็นถัดมา ฉันไปเที่ยวไทยเมื่อปีที่แล้วและได้มีโอกาสฟังหมอลำครั้งแรก มันเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อมาก ฉันไม่เข้าใจภาษาไทยเลยแต่ดนตรีมันทำให้ฉันขยับตัวตามจังหวะโดยไม่รู้ตัว เสียงแคนและจังหวะสนุกสนานของหมอลำทำให้ฉันตกหลุมรักมันไปเลย ตอนนี้ฉันกลับมาบ้านแล้วแต่ก็ยังเปิดเพลงหมอลำฟังอยู่เสมอ ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนบราซิลที่รักเสียงดนตรีและเมื่อผมได้ฟังหมอลำเป็นครั้งแรก ผมรู้สึกว่ามันเป็นดนตรีที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผมชอบจังหวะที่เร่งเร้าและเสียงดนตรีที่ทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะขยับตัวตาม ตอนนี้ผมกำลังฝึกเต้นหมอลำอยู่และหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวไทยอีกครั้งเพื่อสัมผัสบรรยากาศจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยไปเที่ยวภาคอีสานของไทยและได้ดูการแสดงหมอลำสดๆ มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมาก นักร้องนักดนตรีและนักเต้นทุกคนมีพลังงานล้นเหลือ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนหมอลำทำให้ฉันเข้าใจว่าดนตรีไทยมีเสน่ห์แค่ไหน และฉันอยากให้คนทั่วโลกรู้จักมันมากขึ้น ความคิดเห็นถัดมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความสุขและหมอลำเป็นหนึ่งในสิ่งที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาของที่นี่ ผมเคยไปงานเทศกาลไทยที่ลอสแอนเจลิสและได้ฟังหมอลำเป็นครั้งแรก ทุกคนต่างเต้นไปพร้อมกับเสียงดนตรีมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยคิดว่าเพลงพื้นบ้านจะต้องเป็นอะไรที่โบราณและไม่น่าสนใจ แต่เมื่อฉันได้ฟังหมอลำฉันเปลี่ยนใจไปเลย หมอลำมีจังหวะที่สนุกฟังแล้วอยากเต้นตลอดเวลาตอนนี้ฉันเริ่มหัดร้องเพลงหมอลำและฝึกออกเสียงภาษาไทยเพราะมันน่ารักมาก ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนอิตาลีที่ชอบฟังดนตรีจากหลายๆประเทศ และหมอลำคือหนึ่งในแนวดนตรีที่ผมชอบที่สุด มันมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนแนวดนตรีอื่นๆที่ผมเคยฟัง ผมหวังว่าวันหนึ่งหมอลำจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเพราะมันควรได้รับการยอมรับในระดับสากล ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นแฟนเพลงหมอลำตัวยงครั้งแรกที่ฉันได้ยินมันฉันรู้สึกเหมือนได้ค้นพบขุมทรัพย์ทางดนตรี มันเป็นดนตรีที่มีชีวิตชีวาสนุกและเต็มไปด้วยวัฒนธรรม ฉันอยากเรียนรู้เกี่ยวกับหมอลำให้มากขึ้น และหวังว่าสักวันจะได้ไปฟังหมอลำสดๆที่เมืองไทย ความคิดเห็นถัดมา ผมเป็นคนเยอรมันที่ชอบท่องเที่ยวและเมื่อปีที่แล้วผมได้เดินทางไปภาคอีสานของไทย ผมได้ไปงานบุญและได้ฟังหมอลำแบบสดๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ผมไม่เคยลืมเลย คนไทยเป็นกันเองและดนตรีก็น่าตื่นเต้นมาก ผมบอกเพื่อนๆทุกคนเกี่ยวกับหมอลำและหวังว่าพวกเขาจะได้ลองฟังเช่นกัน ความคิดเห็นถัดมา ฉันเป็นคนญี่ปุ่นและฉันเพิ่งค้นพบหมอลำเมื่อไม่นานมานี้ผ่านวิดีโอใน YouTube ฉันหลงรักมันทันที ฉันชอบจังหวะที่สนุกและเสียงแคนที่มีเอกลักษณ์ ตอนนี้ฉันกำลังฝึกเต้นหมอลำกับเพื่อนๆและหวังว่าวันหนึ่งจะได้ไปเที่ยวไทยเพื่อดูการแสดงหมอลำแบบสด ความคิดเห็นถัดมา ดนตรีไม่มีพรมแดนจริงๆ ฉันไม่เข้าใจภาษาไทยแต่ฉันรักเพลงหมอลำมาก ทุกครั้งที่ฉันฟังมันทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขและอยากเต้นไปพร้อมกับจังหวะของมัน ฉันหวังว่าหมอลำจะกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เพราะมันเป็นหนึ่งในแนวดนตรีที่ดีที่สุดที่ฉันเคยฟัง หมอลำต้องไปให้ไกลทั่วโลก Thailand Number One.